ติดไว้ตั้งแต่ตอนนั้นว่าจะมาลอง เสียงไมโครโฟนให้ดูเป็นยังไงเสียงชัดเจนนะ เดี๋ยวลองถอดดูปิดก่อนปิด หรือว่าเสียงจะดับไปเลย อันนี้คือถอด ถอดแล้ว แล้วก็นี่คือเสียงปกติ ฉันตามหาคุณอยู่คุณพารวย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อมา นี้แปดสิบเก้า บิเตอร์ ดี ไอ วาย อันนี้ พันกว่าบาทลดนู่นลดนี่ลดนั่น เหลือประมาณ สี่ร้อยกว่าบาทมั้งจำไม่ได้ละนานเกินพารวยฉันตามหาเธออยู่นะ หางดิกดิก นั่นแหละประมาณนี้แหละ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ ก็คือใช้ได้ในระดับหนึ่งก็โอเคนะอันนี้เอาไว้เสียบที่คอแล้วก็ กดปุ่มเนี่ย ค้างไว้นิดนึงให้มันเป็นไฟ พอไฟขึ้น เอาตัวนี้เสียบที่ตูดโทรศัพท์มันก็ใช้ได้เลย